ไปส่งที่
ไปดูไลฟ์สด
ยายดูแล้ว ดูแล้วลูกคุณหมอมากก็คุณลูก โอเคค่ะ
มาทุกคน พอแล้วแหละนะครับ
มันถึงโลแล้วเหรอ
เดี๋ยวไม่ละรอนะครับ เพราะว่าแม่แม่เขาไปซื้อของอยู่ที่ร้านค้านะฮะ ทุกคนนี่คือลิ้นจี่ที่เก็บสดๆจากสวนหลังบ้าน พี่อนุวัฒน์นะฮะ เจ้าของเขาก็เขาให้พี่อนุวัฒน์ฟรีเลยนะ นะเขาปลูกไว้ตั้งหลายอย่างนะฮะ
เอามาให้ยายหน่อย
แต่เราก็เกรงใจเนาะนะฮะเลยขอซื้อดีกว่าเนาะ
มาเสือ กดให้ยายเฉยๆยายทำเอง กดกดเฉยๆ
แล้วก็มีนี่นะทุกคนดูนะฮะ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ โอ้โห อันนี้ นะฮะขอเลยลูกหนึ่งนะฮะ ขอแถมละกันนะฮะมะม่วงน้ำดอกไม้ลูกหนึ่ง อือ เอา มันสวยมากคือจริงๆแล้วมะม่วงน้ำดอกไม้กินแบบนี้มันจะเปรี้ยวนะต้องรอให้สุกก่อนนะครับ ในตอนนี้มันยังไม่สุกเนาะนะครับก็เลยเอาไปแค่ลูกเดียวนะครับผมนะครับแล้วก็จะมีต้นมะยงชิดตรงนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเขาจะขอปีนก่อนนะฮะทุกคน ยายเร็วๆมาถ่าย TikTok ให้คลิปหนึ่ง พอแล้วของยายพอแล้ว
นับมันไปคืนแกด้วยไง
เอาประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนะเดี๋ยวเสือจะกระโดดไปเก็บลูกนั้นแล้วเสือก็ตกไปเลย
เหรอ
อ่ะเริ่มตั้งกล้อง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
ตั้งกล้องเร็วๆ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ช้า ควรจะไปทำอาชีพอื่นเลยแล้วเนี่ยเป็น YouTube ไม่ทันกิน
อ้าว
นับด้วยเวลาถ่ายนะ ลิ้นจี่ มะม่วง มะยงชิดโอ้ดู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 ลูกนะลูกนะลูกนะ ยังไงไปได้ ไม่ได้ทุกคนไม่ได้ไม่ได้ กระโดดแล้วไม่ถึงนะฮะ โอเคไปพอแล้ว ทุกคนนี่นะพี่เสืออยากได้ลูกนี้นะฮะ โอ้โหมันสวยมากเลยแต่มันหยิบไม่ถึงนะฮะ อ้าว ไปไปไป ได้แล้วนะครับ คิดตังคิดตังคิดตัง อยู่บ้านพี่นวัดนะทุกคน คิดตังคิดตัง ไหนอ่ะตาช่างอยู่ตรงไหน ตอนนี้เราจะมาลุ้นนะฮะว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะทุกคน
วันนี้ นี่ก็ลิ้นจี่ มันส่งลิ้นจี่
เหรอ นี่นะ
ตั้งเลย
หนึ่งจุด
หกห้าหนึ่ง
หกห้า
กิโลหกขีด
นะฮะ นี่นะทุกคน
สิบหกจุดห้า หนึ่งจุดหกห้า
หนึ่งจุดหกห้านะหนึ่งจุดหกห้านะฮะ
อ่า
เลนจีตะกร้านี้นะฮะหนึ่งจุดหกห้านะฮะ
หา หาถุงให้หน่อย
ตอนนี้ก็อยู่ช็อปนะฮะเขาเรียกว่า อะไรนะเขาเรียก Flash Home นะฮะ Flash Flash Home นะทุกคนนะ Flash Home นะครับ
หน้าฝนน้ำไหลไหลเข้าบ้านใช่ไหมหนูเลยกั้นไว้หนู
สาขาศูนย์แปดสองนะฮะ
หน้าฝนน้ำไหลเข้าบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ กั้นอย่างดีนะคะ เอฟ ซี
ดีไหมเก็บเอาเองครับดีนะ
<laughs>
อนาคตเดี๋ยวจะปลูกมะเขือเก็บเอาเองโลละสองบาท
เออ
ได้ได้ค่ะ
อนาคตก็จะพี่นวัดบอกว่าจะปลูกมะเขือแบบเก็บ